เย็น
ปอดเนาะมันเย็นมันหายใจเต็มปอดครับ นะเดี๋ยวเอารถไถมาแล้วเราก็จะสอยนะครับ สอยใบต่ำๆอันนี้ลงนะครับ เนี่ย
อ่าแต่งแต่งใช่เราต้องแต่งมันมันย่อยเขาเรียกว่ามันย่อยเนาะ
แต่งเนี่ยคือสายฟงสายไฟนะครับ คุมสายไฟหมดแล้วนะครับ ผมอันตรายเนาะ นะครับ อันนี้
โยมโยมต้องต้องฟังภาษากลางด้วยภาษาโคราชด้วย ภาษาโคราชมันย่อย
<laughs> มันย่อยภาษาโคราชนะ
มันย่อยลงภาษากลางก็มันย้อยลง
น้องบาวนะครับ ผมจากพี่ยุพินนะครับ ผมพี่ยุพินสวัสดีครับนะครับ
โยม
ผม
โยมได้
นะเป็นเป็นลูกครึ่งครับนะครับ ภาษาโคราชแน่ภาษากรุงเทพแน่ก็พากันไปภาษากลาง
ภาษาลาวพร้อม
ภาษาลาวด้วยนะครับ
ภาษาบ้านเฮา นี่หลังคาที่เปลี่ยนใหม่
จักแล้ว นี่หลังคาที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ตั้งแต่พรรษาแรกที่มาหามาอยู่เนาะ นะครับแสนกว่าบาทนะครับ เมื่อก่อนเป็นกระเบื้องใช่ไหมครับ
เป็นกระเบื้อง
เป็นกระเบื้องแล้วก็มีรั่วๆแล้วก็
รั่วมากแตก
พอรั่วลงมาปุ๊บฝ้าที่ตีไว้ข้างในก็ทะลุเสียหายหมดนะครับเนาะ
หลังนี้ก็เพิ่งเสร็จไป
อ่านี่อันนี้หลังเพิ่งเสร็จใหม่ๆหมาดๆนะครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับผม
เป็น วัดบ้านนอกเล็กๆอยู่แต่ว่ากำลังศรัทธาญาติโยมไม่เล็ก
อืม
อืม
ช่างก็แทบจะไม่เอาค่าแรงเอาแค่
เออ
เอาแค่ค่าแบบ
ค่าของ
แค่ค่าของค่าแรงก็เอาอยู่แต่หมายถึงว่าแบบไม่ได้เอาแบบ
เดี๋ยว
อ่าวันละห้าร้อยวันละพันอะไรขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ค่าของสองหมื่นหกรวมทุกอย่างเลยสามหมื่นเอสสามหมื่นสอง
ค่าของสองหมื่นหก
แล้วจะเอาอะไร เออ
ค่าช่างทำแต่กี่วันได้แค่หมื่นเดียว
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
หมื่นเดียวกี่คนนะไม่ถึงหมื่นด้วยใช่ไหม
ก็รวม
แล้วแล้วตั้งกี่คนละหารกันนะ
รวมค่าช่างค่าค่าของมันแค่สามหมื่นเอสอ่ะ
<chuckles>
ห้าห้าหกห้าพัน
เอ่อ ห้าพันห้าพันเราทำแต่กี่วันเราแต่กี่คน
ห้า หกหกคนเจ็ดคน
ทำ ทำเจ็ด
สี่วัน
อ่าทำเจ็ดคนสี่วันมันจะได้พอคนละสามร้อยกันไหนเนาะ
สี่วัน ก็แค่นั้นก็
<laughs> ก็แบ่งกัน
ทำให้วัด
ก็ถือว่าทำให้วัดนะครับนี่คือการร่วมใจกันเนาะ
เราบอกว่าบ้านหลังสุดท้ายของเรา ไม่ว่าแต่วัดใดก็ตาม
<chuckles> ใช่ครับแต่งออกสวยนะครับผม
ฟังรู้เรื่องค่ะอ๋อโยมพี่ ทางแกอยู่ไหนสุโขทัยหรือพิจิตร
สุโข
สุโขทัย สุโขทัยก็มีมันคล้ายๆเราละไม้คล้ายคลึงกันเหมือนกันนะ
<laughs>
สุโขทัยพิษโลกออกเนินๆนิดนึง ใช่ไหม
ยุพินเหมือนจิ้งจกจุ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 เลย <laughs> เหมือน เหมือนจิ้งจกอะจุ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  <chuckles> อ่ะ ก็ ใช่ค่ะนะครับ <laughs> จำได้
นั่น แต่จะเนินๆนิดนึง เราจะลงเหนือจะลงอีสานจะลงอะไรสักอย่างมันอยู่กึ่งกลางเลยอ่ะของกลางของทุกภาคอ่ะ
<laughs> ใช่
สำเนียง
สรุปแล้วก็คือใหญ่หนึ่งกลางหนึ่งเลขสองเนาะสี่หลอด
เพราะว่า อ่าเพราะว่าเราเคยเดินธุดงค์มาตั้งแต่จังหวัดตากเชียงใหม่ มาผ่าน นี่แหละ ผ่าน พิษโลกพิจิตร
สุโขทัยจะออกเสียงเนอๆ
อ่าสุโขทัย
<chuckles> พูดเบาๆยังได้ยินอยู่
มาผ่าน เพชรบูรณ์ <laughs> ใช่ไง
<laughs> ใช่
ใช่ สุโขทัย
นี่ก็มาเดินผ่านไปธุดงค์ผ่านมาหมดแล้วเนาะ
ใช่ โยมเขาศรัทธาเยอะมากเลยนะเพราะว่าธุดงค์ผ่านไปเนี่ยเขาทำบุญกันเยอะมากถวายน้ำปานะตลอดทางเลย สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรใช่ไหม อันเดียวกันไหมพิจิตรอยู่เดียวกันไหม จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ก็หลายปีแล้วเนาะ
อืมเพชรบูรณ์ มาแต่ลำปางอะ ลงมาทางลำปางมัน
เดินกี่เดือน
สองเดือน
สองเดือนใช่ไหมกลับมาถึงโคราช
ระยะระยะทาง หนึ่งพัน พันห้าร้อย กิโล
พันห้าร้อยกิโลเดินมาถึงโคราชว่าเราเนี่ย
เดินมาถึงโคราช
โอ้โหดู
วันละ วันละ
แรงแรงศรัทธาขนาดไหนครับที่จะทำให้คนเดินหนึ่งพันห้าร้อยกิโลได้
วัน วันละ อ่า วันละบางวันก็ สี่สิบ กิโล บางวันก็ ยี่สิบ กว่ากิโล บางวันก็ สิบ กว่ากิโล ตามสถานการณ์ ส่วนใหญ่จะเดินในเขา เดินตามเขา
อ๋อที่ชาคือเดินตามเขา
อ๋อ จะอยู่ใกล้ ๆ กันหมด ใช่ครับ เพราะว่าเราเดินมาตั้งแต่ทางเหนือ ตั้งแต่จังหวัดตาก ท่าสองยางมาเชียงใหม่ อ่า มา ดอยเต่า อมก๋อยมาเนี่ย อ่า ไล่ลงมา ไล่ลงมาจนถึงสุโขทัย ก็พระ พระในเขตทุกจังหวัดที่อาตมาภาพได้ไปเดินผ่านท่าน อ่า ต้อนรับดีมาก อ่า ต้อนรับดีมาก ให้บางวะ บางวันเนี่ยเราได้เข้าพัก เข้าจำ จำวัดใน ใน ในวัดในเขตต่าง ต่างจังหวัดที่เราไม่ได้ไปบอกท่านก่อน ท่านก็อนุเคราะห์สงเคราะห์กันดีมาก เนี่ยก็ถือว่าพระสงฆ์ช่วยเหลือกัน แล้วก็ช่วงเช้านี่โยมลองคิดดูว่าพระสงฆ์เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบรูปไปพักนี่ ญาติโยมทั้งหมู่บ้านนะ ไปใส่บาตรกันแบบโอ้ข้าวสารอาหารแห้งของแบบประมาณรถสิบล้อมั้ง
โอ
ที่เขาไปทำบุญน่ะ
้ ครับ
ที่เหลือเราก็เอาให้วัดแล้วแต่วัดจะไปบริจาคต่อไปทำบุญต่อ กับข้าวกับน้ำแบบโอ้โห
อ๋อ
ใช่ใช่ถ้าโยมไปเห็นคือแบบ
<chuckles> เออ
เยอะมากเลยอ่ะ
ตื่นตาตื่นใจเลยเนาะ
ใช่ ว่าทำบุญกับพระสงฆ์หมู่